ถ้าตามกำแพงก็ได้นะคะกำแพงบ้านเนี้ยค่ะ ตาม อะไรก็ได้นะคะ สวยงาม นี่ค่ะ ดูใกล้ๆสวยเลยเป็นม่านเลยนะคะทุกท่าน <laughs> สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยจังเลยลายลำไรค่ะมีลมพัดผ่านนะคะทุกท่าน ยาวสวยมองไกลๆสวยนะคะทุกท่าน ต้นเขาฤาษีค่ะ สวยจังเลย ค่ะสวยมากเลย สวยเลยเป็นม่านเลยนะคะทุกท่าน <laughs> สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เราพาดเอาไว้กับกิ่งไม้กับภาชนะอะไรสักอย่างเขาก็จะคล่องรถเยอะค่ะ ชอบแสงแดดชอบความชื้นมีลมพัดผ่านค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะนี่นะ แต่งเขานะคะนี่ค่ะ ก็มีต้นไม้ขึ้นนี่ค่ะกับกิ่งไม้สวยมากเลยนะคะ ต้นไม้อันนี้ก็ คาฤาษีค่ะทุกท่านสวยจังเลยขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะไม้ประดับสวยๆงามๆต้องรถเยอะค่ะ ชอบแสงแดดชอบความชื้นมีลมพัดผ่านค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะนี่นะจะขึ้นง่ายนู่นแล้วก็เกาะกับภาชนะ ก็สวยงามนะคะทุกท่านนี่ค่ะ สวยมาก <laughs> เอ้ย สวยมากเลยค่ะ เป็นม่านริ้วสวย ว้าวสวยจังเลย ค่ะเห็นไหมคะแล้วก็ให้เขาเกาะกับภาชนะอันนี้ก็เป็นภาชนะนะคะสวยเลยเป็นม่านเลยนะคะทุกท่าน <laughs> สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเอ้ย สวยมากเลยค่ะ เป็นม่าน ริ้วสวย สวยเนี่ยค่ะ ชอบความชื้นมีลมพัดผ่านแสงแดดลำไรลำไร น้อยๆอะค่ะทุกท่านสวยมากเลยต้นเขาฤาษี แต่งเขานะคะนี่ค่ะ ก็มีต้นไม้ขึ้นนี่ค่ะกับกิ่งไม้สวยมากเลยนะคะ ต้นไม้อันนี้ก็ต้องรดเยอะค่ะ ชอบแสงแดดชอบความชื้นมีลมพัดผ่านค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะนี่นะมีความสุขนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ ชอบความชื้นมีลมพัดผ่านแสงแดดลำไรลำไร น้อยๆอะค่ะทุกท่านสวยมากเลยต้นเขาฤาษี ว้าวสวยจังเลย ค่ะเห็นไหมคะแล้วก็ให้เขาเกาะกับภาชนะอันนี้ก็เป็นภาชนะนะคะ สวยค่ะมีหลายแบบ แยะเลยนี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก สวยจังเลย ที่เราใส่ นี่ค่ะเป็นรูปร่างต่างๆนะคะเวลาเขาออกก็จะพลิ้วสวยมากเลยเป็นรูปร่างตามที่เรา ถ้าตามกำแพงก็ได้นะคะกำแพงบ้านเนี้ยค่ะตาม อะไรก็ได้นะคะ สวยงาม นี่ค่ะ ดูใกล้ๆนะ สวยจังเลยสวยมากเลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ต้นเขาฤาษีค่ะสวยมากเลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ต้นเขาฤาษีค่ะมองไกลๆสวยนะคะทุกท่าน ต้นเขาฤาษีค่ะ สวยจังเลย ค่ะสวยมากเลย เนี่ยค่ะ ชอบความชื้นมีลมพัดผ่านแสงแดดลำไรลำไร น้อยๆอะค่ะทุกท่านสวยมากเลยต้นเขาฤาษีขึ้นแล้วค่ะ ชอบความชื้นนะคะแสงแดดลำไร ก็รดน้ำก็ ไม่ต้องเราพาดเอาไว้กับกิ่งไม้กับภาชนะอะไรสักอย่างเขาก็จะขึ้นง่ายนู่นแล้วก็เกาะกับภาชนะ ก็สวยงามนะคะทุกท่านนี่ค่ะ สวยมาก <laughs> ค่ะ ให้เขาเกาะกับภาชนะสวยมากต้นเขาฤาษีค่ะทุกท่าน สวย สวยมาก มองไกลๆสวยนะคะทุกท่าน ต้นเขาฤาษีค่ะ สวยจังเลย ค่ะสวยมากเลย ว้าวสวยจังเลย ค่ะเห็นไหมคะแล้วก็ให้เขาเกาะกับภาชนะอันนี้ก็เป็นภาชนะนะคะ มีความสุขนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ มองไกลๆสวยนะคะทุกท่าน ต้นเขาฤาษีค่ะ สวยจังเลย ค่ะสวยมากเลย สวยเลยเป็นม่านเลยนะคะทุกท่าน สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้นไม้สวยๆธรรมชาตินี่ค่ะเห็นไหมคะสวยเลยยาว ถ้าเราเอาเขาไป ให้เขาเกาะอยู่นะคะเขาก็จะอยู่ค่ะเขาก็จะเลย สวยมากเลยค่ะ เป็นม่าน ริ้วสวย เราพาดเอาไว้กับกิ่งไม้กับภาชนะอะไรสักอย่างเขาก็จะสวยมากเลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ต้นเขาฤาษีค่ะ ว้าวสวยจังเลย ค่ะเห็นไหมคะแล้วก็ให้เขาเกาะกับภาชนะอันนี้ก็เป็นภาชนะนะคะลายลำไรค่ะมีลมพัดผ่านนะคะทุกท่าน ยาวสวยที่เราใส่ นี่ค่ะเป็นรูปร่างต่างๆนะคะเวลาเขาออกก็จะพริ้วสวยมากเลยเป็นรูปร่างตามที่เรา สวยมากเลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ต้นเขาฤาษีค่ะ แต่งเขานะคะนี่ค่ะ ก็มีต้นไม้ขึ้นนี่ค่ะกับกิ่งไม้สวยมากเลยนะคะ ต้นไม้อันนี้ก็ขึ้นแล้วค่ะ ชอบความชื้นนะคะแสงแดดลำไร ก็รดน้ำก็ ไม่ต้อง สวยมากเลยค่ะ เป็นม่าน ริ้วสวย เนี่ยค่ะ ชอบความชื้นมีลมพัดผ่านแสงแดดลำไรลำไร น้อยๆอะค่ะทุกท่านสวยมากเลยต้นเขาฤาษีขึ้นแล้วค่ะ ชอบความชื้นนะคะแสงแดดลำไร ก็รดน้ำก็ ไม่ต้อง ถ้า ตามกำแพงก็ได้นะคะกำแพงบ้านเนี้ยค่ะตาม อะไรก็ได้นะคะ สวยจังเลยลายลำไรค่ะมีลมพัดผ่านนะคะทุกท่าน ยาวสวยเนี่ยค่ะ ชอบความชื้นมีลมพัดผ่านแสงแดดลำไรลำไร น้อยๆอะค่ะทุกท่านสวยมากเลยต้นเขาฤาษีสวยค่ะมีหลายแบบ แยะเลยนี่ค่ะ สวยไหมคะสวยมาก สวยจังเลย สวยงาม นี่ค่ะ ดูใกล้ๆต้องรถเยอะค่ะ ชอบแสงแดดชอบความชื้นมีลมพัดผ่านค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จานนี่นะคะ ให้เขาเกาะกับภาชนะสวยมากต้นคาวฤาษีค่ะทุกท่าน สวย สวยมาก ต้องรดเยอะค่ะ ชอบแสงแดดชอบความชื้นมีลมพัดผ่านค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จานนี่นะคาวฤาษีค่ะทุกท่านสวยจังเลยขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะไม้ประดับสวยๆงามๆมองไกลๆสวยนะคะทุกท่าน ต้นคาวฤาษีค่ะ สวยจังเลย ค่ะสวยมากเลย ต้องรดเยอะค่ะ